ต้องไปอย่างเงี้ย
ร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ เส้นทางแห่งการเดินทัพ การเดินทางเพื่อย้อนเวลาไปสู่ยุคสมัยของสงครามโลกครั้งที่ 2 กับการท่องเที่ยวเชิงผจญภัย ที่ชุมชนบ้านป่าไร่เหนือจังหวัดตาก วิถีชุมชนของชนเผ่าปากาเกยอ ที่มีความสงบเรียบง่าย และร่วมสืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ชุมชนแห่งนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และเป็นต้นแบบชุมชนผจญภัยโดยกรมการท่องเที่ยว ด้วยเส้นทางตะลุยถนนสายสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปกับรถ 4 Wheel
PR นะคะ ตอนนี้อยู่ที่โฮมสเตย์บ้านป่าไร่เหนือนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและก็ ตื่นเต้น มากมายเลย ทุกวันนี้ถ้ำซามูไรเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าทุกคนจะมาถ่ายรูปแต่ว่ามีเรื่องราวประวัติศาสตร์จากคำบอกเล่าของคนโบราณเขาบอกว่าในถ้ำเนี่ยเป็นห้องโถงกว้างขวางมาก แล้วกองทัพญี่ปุ่นเอาอาวุธไว้ตรงนั้นเยอะมากมีดดาบซามูไรเป็นพันๆเล่มจนปัจจุบันเนี่ยถ้ำซามูไรก็ยังไม่มีใครเข้าไปได้ ท่าน้ำแม่ตะลอเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติสองฝั่งลำห้วยเนี่ยจะมีต้นจามจุรีเป็นอุโมงค์ ท่าน้ำแม่ตะลอคำว่าตะลอเนี่ยก็คือเป็นลำธารภาษากะเหรี่ยง บ้านตีนธาตุของเราเนี่ยทำไมถึงชื่อตีนธาตุเพราะว่า หมู่บ้านอยู่ ข้างล่างแล้วมีพระธาตุโคเลบันไดขึ้นไป200กว่าขั้นอยู่ข้างบนซึ่งพระธาตุโคเลเนี่ยก็เป็นพระธาตุประจำตำบลของเราเป็นที่เคารพสักการะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของทั้งตำบลพระธาตุเราและตำบลใกล้เคียงนะคะ ขึ้นเขาทั้งคดเคี้ยวทั้งชัน จะเป็นทางที่ลุยมาก เป็นขาลุยคนที่ชอบ adventure นี่จะชอบมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าถนนสงครามโลก
ต้องไปดูที่ปลายทางครับผม
น้ำตกป่าหมากนี่เป็นน้ำตกที่ว่าเพิ่งค้นพบ แล้วน้ำตกเนี่ย ตกมาจากหน้าผาสูงชันแล้วก็สวยงามมาก ซึ่งเส้นทางนี้ ก็เป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวกำลังได้รับความนิยม โดยเฉพาะคนที่ชอบขาลุย รถที่ขึ้นต้องเป็นรถ 4 Wheel เท่านั้นนะคะ ต้องขาลุยเท่านั้น
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
พูดไม่ได้อะ
เส้นทางแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการเดินทางท่องเที่ยวเชิงผจญภัย 4 Wheel ตะลุยถนนสงครามโลกครั้งที่ 2 ต้นแบบชุมชนผจญภัย พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับคุณ
ตอนนี้เราอยู่ที่บนดอย